สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องFC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมหรือว่ากำลังกดติดตามหรือว่าที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืม กดติดตามให้เราด้วยนะครับ กด Subscribe ตรงนี้ด้วย Subscribe นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดไลค์ตรงนี้ดีกว่ากดไลค์ ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเรา ตอนนี้ทุกท่านเห็นผมอยู่ ในห้องนะครับ เราเพิ่งกลับมาจากการทำงานวันนี้เหนื่อยๆเราก็จะมาทำการอัด วิดีโอ ไม่ใช่อัดวิดีโอ อัดการสอนการทำอินโทรที่ผมใช้ประจำนะครับ ให้ น้องๆหนูๆได้เห็นกัน ลืมแนะนำตัวเอง ผมไมค์ M. G. C hup ครับ เพิ่งเป็นช่องใหม่นะครับ มียอด Subscribe แค่ 35 คนเอง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้ด้วย กด Subscribe ด้วยนะครับผม และที่สำคัญ วันนี้น้องๆต้องตั้งใจดูกัน เพราะพี่จะมาสอนการทำอินโทร นะครับขั้นแรกให้น้องๆเข้าไปที่ Google Home ก่อนเลย Google Home เข้าไป หรือ Google ธรรมดาก็ได้นะครับ อินโทรตัวนี้ทำในโทรศัพท์ก็ได้ทำในแล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก ได้หมดนะครับ ในคอมพิวเตอร์ได้หมด น้องๆพิมพ์เข้าไปที่คำว่า อย่าพูดเร็วดิ ทำอินโทร อันนี้พี่พิมพ์ไว้แล้วนะ กด enter ป้าบ ในโทรศัพท์ก็หาเหมือนกันเลย แล้วน้องๆเราเจอคำว่า new intro 3D ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย นี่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 คลิกเข้าไป ดับเบิลคลิก ปุ๊บ ส่วนมากนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าได้เหมือนกัน แต่ตรงนี้มันจะเป็นแค่เขาเรียกว่าตัวอย่างแนะนำ เดี๋ยวนี้ปุ๊บเราเข้าตรงนี้นะครับ หน้าต่างเห็นไหมหน้าต่างสี่เหลี่ยม ตรงนี้ ช่องหน้าต่าง อย่าลืมนะเข้าตรงนี้แล้วก็เลือกตัวที่2เลยกดเข้าไป ปุ๊บ น้องๆจะเห็นคำว่าไอ้น้องๆจะเห็นอินโทรแนะนำเยอะแยะนะครับ เอ๊ะพี่ทำไมพี่บอกว่าเยอะแยะ แต่ทำไมเวลาผมกดเข้ามาปุ๊บผมเจอแค่นี้แล้วพี่ น้องๆครับ เราอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไรนะครับ ก็เหมือนคนเรานั่นแหละรู้หน้ารู้ใจ ให้เราเลื่อนมานะครับ เลื่อนลงมาปื๊ดลงมาเรื่อยๆ สุดเลย เราจะเห็นนี่ครับ ตัวหนังสือนี้ ในโทรศัพท์ก็เหมือนกัน ใน โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปเหมือนกันหมดครับ กดเข้าไปเลย ป๊าบ นี่ขึ้นมาแล้วครับ อินโทรที่เหลือที่น้องๆอยากจะได้กัน น้องๆชอบแบบไหน น้องๆปลื้มแบบไหนน้องๆเลือกเอาเลยนะครับ นี่มันจะมีแบบหลายอย่างเลย ดูเลือกเอา มีนี่ด้วยนะน้องเห็นไหม มีเกมด้วย เป็นของเกมก็มีเดี๋ยวนี้ นี่เห็นไหม นี่เยอะแยะครับน้องๆเลือกได้เยอะแยะเลยน้องๆชอบแบบไหนอ่ะ น้องๆอยากได้แบบไหนน้องๆเลือกเอา นี่ปุ่ม Subscriber ปุ่ม Subscribe ปุ่มกดติดตามมีเยอะแยะครับผม เดี๋ยวพี่จะเอาวันนี้เอาตัวท็อปแล้วกันเนาะวันนี้เรามาทำตัวท็อปกันดีกว่า สวยๆงั้นเลยตัวท็อป มีแต่คนเลือกใช้ตัวท็อปแบบเนี้ย นี่เราใช้นี่ดีกว่านี่เอฟเฟกต์สวยดี นี่ครับกดเข้าไปเลยน้องๆครับสิ่งที่สำคัญที่สุดน้องๆอย่าลืมนี่ name จำไว้ ใน intro แต่ละตัวนะครับมันจะมีไม่เหมือนกันบางตัวมี name บางตัวชื่อยาวเฟ้ย บางทีพี่ก็หลงเหมือนกันนี่นะ name อย่าลืม name ที่แปลว่าชื่อ open in กดเข้าไปปึ๊บ พอกดเข้าไปรอแป๊บนึง ให้เราหันมาในโทรศัพท์จะไม่ได้นะครับโทรศัพท์จะไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะโทรศัพท์พื้นที่มันจะน้อย น้องๆกด play ก่อน โอ้ยเบาเสียง โอเค น้องกด play ปุ๊บ โอเค เราเอานี้เนี่ยตกลงเอานี้เนี่ยปุ๊บ น้องๆก็อย่าลืมอะไร stop ไว้ก่อน อย่าลืม stop นะ แล้วเราจะเห็นตรงนี้ เห็นไหมเห็นลูกศรชี้ไหมครับลูกศรชี้อยู่ลูกศรชี้อยู่ ลูกศรชี้ปุ๊บให้เรากดเข้าไปเลยตรงกล่องสี่เหลี่ยมกล่องรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับกดเข้าไปปึ๊บ เห็นไหม เห็นแถบนี้ไหมครับ ให้เลื่อนตรงนี้เอานะอย่าไปเลื่อนตรงนี้ถ้าเลื่อนตรงนี้ในโทรศัพท์อะเรียบร้อยนะครับ ไปมั่วหมดเลยพี่ลองแล้วให้น้องๆเลื่อนตรงแถบนี้เลย แถบตรงนี้ค่อยๆเลื่อนเลื่อนดูเห็นไหมครับ มีคำว่าอะไร name N A M E name ให้เราหาคำว่า name ตรงนี้มีไหมโอเคตรงนี้มี ปึ๊บกดเข้าไปเลย ตรงไหนมี name เปลี่ยนให้หมดนะครับลบออก ของพี่คัดลอกไว้แล้วในโทรศัพท์เราก็ทำได้นะครับคัดลอกไว้จะได้ไม่ต้องพิมพ์บ่อย กด enter โอ้ยาวจุง เนี่ยครับ เห็นไหม กดเข้าไป ลบก่อนลบก่อนลืมลบกดวางปึ๊บ enter แล้วเขาจะเปลี่ยนไปครับเป็นอย่างนี้น้องๆไม่ต้องไปกังวลใจนะว่าเฮ้ยพี่เป็นแบบนี้แล้วมันทำไมจะแก้ไงครับมันเป็นแบบนี้มันพังแน่เลยน้องๆครับใจเย็น ให้เราแก้ให้หมดก่อนนะครับเปลี่ยนชื่อหมดก่อนปึ๊บ ปึ๊บ enter ปาบ แบบเราหาอีกมันต้องมีอีกสิไม่ใช่มีแค่นี้หรอก ปึ๊บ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  M G C ไหนลองกดสิ อ๋ออย่าลืม MG อ๋อจุด อันนี้ไม่ให้เราใส่จุดเราก็ลบออกนะครับ โอ้ขออภัย <laughs> เราก็แท็บเอา กดแท็บป๊าบแทนจุดเอาโอเค พี่สีหลอกไว้ก่อนเนาะจะได้ง่ายๆต่อการ อธิบาย ปุ๊บ ไม่ มาละ enter ไป enter ไหนทีเนี้ยโอเค อันนี้เหมือนเดิมนะครับลบใหม่หมดลบก่อนลบก่อน วางใหม่เมื่อกี้พี่ลืมไปว่ามันต้องไอ intro ตัวนี้มันไม่มีจุด ขอไปที่ไม่ได้มองกล้องบ่อยนะครับต้องมองในจอคอมพิวเตอร์เยอะจัด โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นเองพี่ใหญ่ของเรา ลบออก แล้วก็กดวางลงไปเลย enter โอเคเห็นไหม MGC ครับมาแล้ว ไหนเราลองสิ เอามาใหม่เห็นไหมแสดงว่าอันนี้ไม่สมบูรณ์ ให้เราแก้ใหม่ครับ ไหนเอ่ย เทิบเข้าไป ไหนลองสิ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ให้เราแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันต้องขยายออกสิเนาะใช่ต้องขยายออก มันตันตรงกรอบตรงนี้แน่เลยใช่ไหม ไซส์ เราเปลี่ยน intro ใหม่ดีกว่า intro นี้ยากนะน้องงงพี่ก็เริ่มงงแล้ว intro เนี้ยกดเข้าไปที่เก่าแล้ว กดออกไป โอเคเห็นไหม intro เยอะแยะครับน้องๆน้องๆได้แบบไหนอ่ะ น้องๆเลือกเอาเลยตามสบายตามใจชอบของน้องๆเองเลย มาเดี๋ยวเราหาอันง่ายๆเอาอันนี้อ่ะ สีแดงๆเนี่ยพี่ชอบสีแดง กดเข้าไปเลยเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ กดสี่เหลี่ยมอันนี้มันจะมีสั้นหน่อยไหนไหน โอ้โหสั้นมากเลยไหนอะ นี่ไง N ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะครับน้องเห็นไหม <laughs> น้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยตัวเนี้ยตั้งแต่เนี้ย N เนี่ย ขอไปในการหาครับ เห็นไหมครับน้องเปลี่ยนเป็นชื่อช่องตัวเองหมดเลย MG ไม่ว่าจะเป็น MGX หรือว่าน้องๆอยากใส่อะไรน้องๆก็ใส่ไป อย่าไปใส่ทีเดียวนะอันนี้ให้ใส่ทีละตัวอย่างของพี่ MGC hup ใช่ไหมตัวแรกพี่ต้องใส่ตัว M ก่อน อันนี้พี่สาธิตให้ดูสักตัวนึงเนาะน้องได้เข้าใจ ปุ๊บกดตัว M ไปอ๋อไม่ใช่ M ใหญ่ มาเห็นไหมกด Enter มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราสังเกตในหน้าต่างนี้เห็นไหมเปลี่ยนเป็นตัว M ละ อันนี้อะไร อันนี้เปลี่ยน MG ของพี่ใส่ G ใช่ไหม ใส่ตัว G G ตัวใหญ่ Enter ป๊าบ อ้าว อ้าวพ่อ อ้าวขอโทษขอโทษมาแล้วมาแล้ว MG ละ ต่อไปก็ C C ใช่ไหม โอเค ไปก็ C ป๊าบ เห็นไหมครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะมี A อ๋อ ผิดผิดผิดขออภัยขออภัยท่าน เอามา ตัดออก ตรงนี้ครับ เห็นไหม มันจะมีเปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ tag name อันนี้ให้เราใส่ชื่อแต่ทีละตัวนะ อันนี้ M อันนี้ก็ต้องตัว M เหมือนกัน M เหมือนกันไปเรื่อยๆ M Enter เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็ลบออกไป ป๊าบ Enter M เปิบนะเริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว ทำทุกวันครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำให้เพื่อน ทำให้ แฟน ทำขายได้หมดนะครับ เป็นวิทยาทานในการ บอกกล่าวกันนะ มีคนทำเยอะครับ อินโทรแบบนี้ ก็ ถ้าไปซ้ำกับใครก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็มาทำตามคำเรียกร้อง พูดไม่ค่อยชัด โอเคนะ อันนี้เรากดตัว M ป๊าบ นี่เห็นไหมครับ พี่สักที่แค่ตัวเดียวพอ เหนื่อย มันนาน เดี๋ยวคลิปมันยาว เห็นไหมครับเปิบยาวเลย เห็นไหม นี่ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อน โอเคเนาะ เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกตัวเลย แล้วเราก็มากดตรงนี้ ดาวน์โหลด ส่วนเพลงนะครับ Auto Music ตรงนี้ใส่เพลงได้เหมือนกัน น้องๆอยากได้เพลงอะไรอะสาวบางโพปะสาวบางโพน้องๆก็ไปโหลดมา แต่เหนื่อยตรงที่ต้องตัดต่ออีกรอบนึงนะครับ พอน้องๆตัดต่อเสร็จปุ๊บ น้องๆถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้เนาะ ใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเพลงในเพลงเขาเรียกว่าเพลงอะไรนะ เพลงอินโทรของเราเองนั่นแหละ แต่พี่ไม่บอก เดี๋ยวพี่จะไว้สอนใน EP ที่2นะ ถ้าน้องๆอยากรู้ต้องใส่ยังไง น้องๆมาติดตามพี่ก่อน มากดติดตามพี่ก่อน แล้วก็ คอยดู EP ที่2ต่อจาก EP 1เนาะ ไม่รู้จะวันไหน แต่ทำแน่ EP 2ในการเอาเพลงลง music เอ้ย ขออภัย เอาเพลงลงในอินโทร โอเคเนาะ แล้วก็มากดดาวน์โหลดเลย Start Video กดเข้าไป อันนี้ไม่เอา บล็อกอย่างเดียว แล้วก็รอครับ เดี๋ยวมันเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องๆเนาะ เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่ใกล้เสร็จเลยดีกว่า ดาวน์โหลดเนาะ ไป เดี๋ยวเราวาร์ปกัน เขาเรียกแสง ฟิงกลับมาแล้ว ความเร็วแสงนั่นเอง เห็นไหมครับ เรากลับมาแล้วตรงดาวน์โหลดวิดีโอนะกดเข้าไปเลย เหมือนกันนะครับในโทรศัพท์ใน คอมพิวเตอร์ทำเหมือนกันเลย กดเข้าไป ตอนนี้เราก็รอปิดโฆษณาก่อน โหลดเรียบร้อยยัง โหลดเรียบร้อยแล้ว เน็ตเรานะครับ เน็ตที่บ้านพี่ที่ห้องพี่นี่ก็เป็นเน็ตความเร็วแสงนะครับ ความเร็วแสง หอยทากวิ่งกัดยาง เอางี้ดีกว่า นี่ครับ กดเข้าไป รอดู โอเคไหม อันนี้พี่จำลองเฉยเนาะ มันไม่ได้ชื่อช่องพี่ โอเค ถ้าโอเคเราก็ กดพอ ถ้าเราทำในคอมนะครับ น้องๆหนูๆต้องย้ายออกมาจากในคอมนะ ย้ายออกมาจากในคอม แล้วก็ไปทำการแปลงไฟล์นะ น้องๆจะโหลดเรียกว่าโหลดเลยนะ โหลดแอป InShot มาก็ได้เนาะ InShot ไม่ใช่ InShot InShot โหลดมา เดี๋ยวพี่จะขึ้น โลโก้ลิงก์ไว้ให้เนาะ ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่โลโก้ลิงก์ ขออภัย โลโก้รูป ตรงนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปขึ้นให้ แล้วก็ น้องๆก็ไปทำการแปลงไฟล์ มันจะ ง่ายมากในการแปลงไฟล์เนาะ ก็ถ้าอยากรู้นะ ให้น้องๆ ทืบไลค์ให้ คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ แล้วก็ผู้ติดตามถึง 1,000 เดี๋ยวพี่ทำการแปลงไฟล์ให้ดูเนาะ ถ้าน้องๆที่ชอบอย่าลืมช่วยกันนะ กดติดตามหน่อย ถ้ากดติดตามมีเยอะพี่จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ช่องพี่เพิ่งเป็นช่องเปิดใหม่เนาะ น้องๆหนูๆก็ช่วยๆกันหน่อย ก็ EP นี้ ก็เป็นการมาสอนจะใช้คำว่าสอนเนาะ ใช้คำว่า บอกเล่าดีกว่า เพราะเราไม่ใช่ครู เรายังไม่เก่งชำนาญพอ เป็นการแนะนำในการทำอินโทร พี่เห็นน้องๆถามพี่มาจังเลย พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำงานเนาะ พอมีเวลาว่างพี่ก็มาอัดคลิปให้ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วย จะได้เห็นคลิปใหม่ๆเวลาพี่ลง ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 Subscribe นะครับ แล้วก็ 1,000 ไลค์ เดี๋ยวพี่ จะมี EP หน้า แล้วก็จะมีวิดีโอเด็ดๆให้น้องๆได้ดูนะครับ ก็ EP นี้ ลากันแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม